วิจิตรอลังการนะครับสำหรับขบวนแห่เทียนพรรษา 5 คุ้มวัดโชคชัย เบิกฤกษ์เทศกาลเข้าพรรษาประจำปีนี้ครับ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รายงานว่าบรรดาคุ้มวัดในเขตอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา 5 คุ้มวัดดังนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวัดใน วัดนอก วัดใหม่สระประทุม วัดบิง และวัดใหม่คงคาล้อม ได้พร้อมใจกันนำขบวนต้นเทียนพรรษาที่ร่วมกันแกะสลักมานานหลายเดือนนะครับ พร้อมขบวนร่วมประกอบ ซึ่งมีทั้งขบวนเทิดพระเกียรติ การละเล่นพื้นบ้าน วิถีชีวิตชุมชนต่างๆ ในท้องถิ่น แห่ไปตามท้องถนนภายในเขตเทศบาลตำบลโชคชัย ซึ่งในงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 ท่ามกลางบรรดาประชาชน และนักท่องเที่ยวนะฮะจำนวนนับหมื่นที่พากันมารอชมความวิจิตรสวยงามของขบวนเทียนพรรษากันอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับ สำหรับขบวนเทียนทั้งหมดนะครับก็จะมีการจัดแสดงให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมและเก็บภาพเป็นที่ระลึก1คืน จากนั้นครับก็จะทยอยเดินทางเข้าไปร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ทางจังหวัดนครราชสีมา และเทศบาลนครนครราชสีมาจะจัดขึ้นกลางใจเมืองนครราชสีมาในวันที่ 10-11 กรกฎาคม 2568 นี้ครับ